แม่ลิงสวัสดีค่ะแม่ลิงสวัสดีค่ะ299 บาทรวมส่งได้สร้อยได้ธูปได้ฝากดวงนะคะสร้อยธูปฝากดวงกับองค์ปู่แชกงทำพิธีโดยสินแสเบอร์หนึ่งของวัดแชกงนะหนูขอไลฟ์อีก5 นาทีหนูลงไลฟ์นะ5 ทุ่มหนูลงไลฟ์หนูต้องไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเลยนะคะสร้อยอามพี่วัดความยาวสร้อยให้หน่อยบอกให้ใครวัดความยาวสร้อยพี่หน่อย เดินทางปลอดภัยนะแม่ขอบคุณครับอ้วนขอบคุณครับ อ้วนอ้วนขอบคุณครับ อยากได้สั่งทางไหนจองตรงนี้ได้เลยค่ะ299 บาทจองตรงนี้ได้เลยพรุ่งนี้บินกี่โมงบินรอบบ่ายโสดโทรจีบได้ปะครับ <laughs> จีบอะไรอีก299 299นะแม่299ทักตรงนี้ได้เลยนะคะเดินทางปลอดภัยนะ299รวมส่งแล้วจากรวมเดินทางแล้วเอาความปังกลับมาฝากด้วยได้เลยฝนเดี๋ยวบินพร้อมกันรอบหน้านะรอบนี้มีน้องชื่นชมนะคะเก่งมากๆเลยขอบคุณค่ะ ดัดฟันมากี่ปีแล้วดัดฟันมาตั้ง4 ปีได้ 3-4 ปีได้ค่ะ 3-4 ปีได้ค่ะที่ดัดมาหนูเป็นคนฟันล่างข้อฟันบนนะ หมอก็ถอนฟันกรามออก นะ หมอก็ถอนออกแล้วก็ดึงค่อยๆดึงเข้าไปดึงเข้าไป ปกติค่ะหนูจัดแบบปกติครับ ผมทรงนี้สวย เลยครับตาหักแท้ผมทรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าทรงไหนคนทักมา ขอ ทรงผมเยอะมากแต่หนูก็ไม่รู้มันจะเรียกว่าทรงอะไรนะแม่ กระเป๋า198 บาทกระเป๋ามี50 ใบใครจะเอากระเป๋าทักเลยหนูจะรับถอยหลังกระเป๋าแหละกระเป๋ามีไปแค่50 ใบหิ้วไปแค่50 ใบใครจะเอากระเป๋าทักเลยจ้ะ198 บาทรวมเดินทางกระเป๋าลูกค้าที่จองมารอบนี้ลูกค้าจะได้แผ่นทองนะหนูให้แผ่นทองเจ้าแม่กวนอิมวัดทองคำด้วยนะและเดี๋ยวบอกเคล็ดลับการขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมวัดทองคำว่ายืมยังไงให้ปังยืมยังไงให้ปังยืมยังไงให้จึ้งนะคะ กระเป๋า198มีลิฟต์ไหมลิฟต์ไม่ได้เอามาลงครับถอดแว่นหน่อย อ้วนแว่นมันเป็นฟิลเตอร์ แต่ว่าลูกค้าที่สั่งซื้อของจะได้เข้าด้อมที่เป็นด้อมซูเปอร์ VIP นะหนูแจ้งก่อนนะว่าจะไม่เหมือนกันคือด้อมซูเปอร์ VIP จะเป็นด้อมที่ไม่ต้องกลัวโดนลบนะคะ ด้อมซูเปอร์ VIP จะเป็นด้อมที่ไม่ต้องกลัวโดนลบ เพราะว่าเป็นด้อมในสีฟ้า
ใช่23เซน
23
ใช่ไหม
ครับ23เซน 23
อืม23ค่ะ23เซน
สร้อยความยาว24ค่ะ สร้อยความยาว24บอลลูนหนูเปลี่ยนแพ็กเกจค่ะ แม่เมื่อวานเจอที่ห้างด้วยตัวจริงสวยมากขอบคุณค่ะเจอที่ห้างไหน
อันนี้เอาไหม
ไม่จ้า
ใส่ชุดไปไหนเนี่ย ลอง
สร้อยความยาว24จ้ะ ขอบคุณค่ะใครโอนแล้วขอบคุณนะคะ สร้อยความยาว24เซนทรัลอ๋อ หยุดกินไม่กลับมาผอมจ้ะขาดง่ายไหมไม่ง่ายแม่สร้อยกับจี้มันแยกกันได้นะ สร้อยกับจี้แยกกันได้ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณนะจ๋า สวัสดีค่ะลายเล็บสวยจัง เป็นคนที่ชื่นชอบการทำเล็บมากถ้าหนูไม่ได้ทำเล็บเนี่ยหนูมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนไม่ได้กินข้าวอะ พูดเลย เป็นคนชอบทำเล็บมาก ลูกค้าจะเอาอะไรทักตรงนี้นะ บอลลูนแนะนำว่า2 เม็ด จองแม่อย่างนั้น เสื้อเมืองทอง สร้อย มีสีดำค่ะ กับสีขาว ในหนึ่งเส้นจะมีทั้งดำและขาวเลย ราคา299ค่ะ สร้อย299รวมส่ง ลองชุดเหรอ กินด้วย มาเลย รักนะคะขอบคุณค่ะ แม่มาตราดไหมไม่ได้ไปค่ะ ชอบขอบคุณที่อ่านเม้นรักรักรัก อ่านค่ะเม้นมาหนูก็อ่านนะ ตามประมูลเสื้อไป20,000ดี สมทบทุนคนแก่คนชรา1 เม็ดหลังอาหารเย็นได้ค่ะแต่ถ้ากินไปแล้วเลิกแบบไม่ค่อยอยากอาหารก็เพิ่มเป็น2เสื้อของแม่นะโอเคค่ะฝันดีจุ๊บครับเพิ่มเสื้อครับขอบคุณค่ะสร้อยมาวันไหนหนูบินฮ่องกงวันพรุ่งนี้ค่ะกับ28ได้ส่งวันที่28ใครจะจองตรงนี้เลย200 299บอลลูนอิสลามกินได้ค่ะ ไปฮ่องกงพรุ่งนี้ค่ะ ทานลาบค่ะ อยากเอารีวิวฝากดวงมาฝากมาก อาม มีใครอยากฝากดวงอย่างเดียวไหมหนูจะเปิดฝากดวงอย่างเดียวเลย มีไหม ใครอยากฝากดวงอย่างเดียวเลยกดเลข1ขึ้นมาให้หนูหน่อย บางคนเขาอาจจะยังไม่พร้อมสั่งซื้อสินค้าแต่อยากฝากดวง ฝากดวงคืออะไรคือการ เขียนชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิดพรที่ต้องการจะขอ กับองค์ปู่แชกงแล้วนำไปทำพิธีฝากดวง กับสินแสให้ ใครอยากฝากดวงบอกหนูหนูจะเปิดให้ เอาคนทักทันนะ ขอคนโอนทันนะ